ครับวันนี้มาเดินตลาดตัวอำเภอกันนะครับ คน อยากขายเยอะแยะกับข้าวก็เยอะแยะเลยครับ มีแต่ยังไม่ทำ
อืม
ไม่เอาทั้งนั้น
นะ
นี่มีใครทำแล้วนี่
อืม
พิซซ่าอะไรชิ้นละสิบบาท
นี่
ก็เชื่อมเตียงเอง นั่นนะเอาสามตัวน่ะนะเอาสามตัวน่ะ
เจ๊ทำสีเรียบร้อยแล้ว
อืม
สวยค่ะ
เอ้านึกว่าสามตัวสองตัว <laughs> นั่นก็คู่นี้ก็ได้เนี่ยนะคู่เมื่อกี้นั่นแหละที่จับอะไร เออสามอันนี้สามตัว